โอเคมัน midnight แล้วอ่ะ ตอนนี้รายชื่อดูรายชื่อกัน
โอ้ยเหี้ยเสียงหัวเราะใครวะชิบหายแล้ว
อ๋ออยู่บ้าน หลัง ที่สองอะไรปะเนี่ย
ทุกคนอยู่ไหน
เหมือนทุกคนจะเริ่มกลัว
ไม่เข้าใจกับการเล่นมากเลยมึงเล่นยังไงวะเนี่ย
ทุกคนอยู่ไหนอะทำไมจอเราดำอยู่คนเดียวเลย
ตอนนี้เราตายแล้วอ่ะ
ทุกคน
มันคืออะไรวะ
กูหลบอยู่มุมห้องดีกว่ากูไม่กล้าออกอะไรเงี้ย
ล็อก
มันเป็นเกมอะไรมันเจอผีหรืออะไร
กุญแจ
ไม่รู้เสียงอะไรไม่รู้ดิกู
มัน
หลังชิดกำแพงไอ้
มัน
กูหันเข้ากำแพงอย่างเดียว
map อะ map มัน until dawn แน่นอนเลย เพราะว่ามันให้อยู่เราถึง6 โมง until dawn ก็คือรุ่งสางรุ่งสางก็คือ6 โมงอาชีพ เราก็ต้องรอทุกคนตาย
เหลืออีก 5 ชั่วโมง อีก5ชั่วโมง เฮ้ย
ก่อนรุ่งสาง
เศร้า
ฉันจะบาบะโอบาบะ
กูไม่น่าเสนอเกมนี้มาเลยชิบหาย
เธอ
กลับไปเล่น Slender Man ไป
แค่ Slender กูก็ขนลุกขี้แตกแล้วค่ะ
เออ เออกลับไปเล่น Slender Man ไป
เอ้า อะไรโอ้ยอินเทอร์เน็ตมีปัญหาไอ้บ้า
เอาชิบหาย
อุ้ยนี้เราสามารถเปิด night vision ได้ ดีงามแถววะ
เปิดไงวะ
ไม่รู้ตายแล้วเปิดได้
เคไม่โคตรอยากเปิดเลย
ตายแล้วมันเปิดได้มั้ง
กูโคตรอยากเปิดเลยตอนนี้ อุ้ยเสียงอะไรวะ
เคใจเย็นมันไม่มีอยู่จริงหรอก คิดไปเองแล้ว
ถ้าเธอคิดจะลืมเขา เธออย่าฟังแต่เพลงเศร้าอีกเลย
อุ้ยเหี้ยเสียง
เคคิดไปเองเปล่าเค
เช็ดน้ำตาที่อ่อนล้าอย่าเอามาทำร้ายใจอีก
ไม่ได้คิดไปเอง
คิดไปเองแล้วไม่มีหรอกกูไม่ผี
เลย
กูไม่ได้คิดไปเอ
มีแต่ NPC
ให้เธอรู้
ง
ให้เธอลองคิดว่าชีวิต
ไอคนนึงก็ร้องเพลงชิลไอคนนึงแม่งก็กลัวเอาเข้าไป
กูเหงื่อแตก
ตัวเองไปชดทำไมให้ได้อะไรขึ้น ก็มันไม่ได้เล่นนะดูดิแม่งอยู่แต่ในบ้านน่ะ
เจเจฟังเอ้ยเจเจร้องเพลงไปเจเจร้องเพลงเจเจร้องเพลง
ใครเอาหมามาหอนเนี่ย
มองเห็นค่ะ
แหกปากให้สุดๆเลยลูก
ถ้าเราเคยจะลืมเขาเธออย่าฟังแต่เพลงเศร้า
เสียงอะไรวะเสียงไอรอนแมนอีกแล้วโว้ยเฮ้ยเสียง
ไอเค ยังหาอะไรไม่เจอเลย
ตอนนี้ตี 4แล้วนะคะท่านผู้ชม
อีก 2ชั่วโมง
2 ชั่วโมงนี้อะไรยังไม่ได้เข้าเล่นเลยเนี่ย
แท้
ว้าย ดาร์ธเวเดอร์ไอ้สัตว์
เอาละครับเราเจอร้านหนึ่งรายนะครับโดนไปแล้วนะครับ1
มอง
โอ้ย
EA ครับ
ตายเลย
โดนอะไรครับไหนบอกหน่อยครับ
กูโดนดาร์ธเวเดอร์ เอา lightsaber มาเสียบ
นี่ครับโดน lightsaber เรียบร้อยแล้ว มี map อื่นไหมมึงกลัวสักขนาดกลัวกันหมดทุกคนเลย
เยสมีคนรอดด้วย Survival Victory
ไอเรา map ยังไม่โหลดเลยไอ้นี่มันไปจูอีกแล้ว
ไม่เป็นไรตอนนี้กูจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นกูจะไม่สำออยเว้ยคอยดู
คือแบบไม่ได้กลัวนะคือเข้าไม่ได้
ไม่สับออย
แมปไม่โหลด
เฮ้ยด่านนี้เอเคอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อุ้ย เสียงอะไรอะ ใครกรีดเอ้ากูตายเฉยอะไรวะ
โดนไอ้นี่มันมาลอบฆ่าไงมันใช้ night vision มองแล้วก็ฆ่าเลย
อ้าวอะไรเนี่ย
เคเป็นเหยื่อไง
เอา รอเฮาแหน่เฮายังบอกเขาเลย
นี่ไงแต่เห็นตัวเอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลอยาก
ยังไม่
รับ
ครับ
ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล
เล่นไหมครับแบ็คเอาไหมครับ
ใจใจ
หืม
ฮะ
เล่นไหมครับแบ็คเอาจุดเอาครับ
อายกรุณาเพิ่มโทนเสียงด้วยลูกพี่ไม่ได้ยิน
เฮ้ยใครเป็นผีเนี่ยตานี้
อยากเป็นว่ะ
ไม่เอากลัว เราเปิดแบบ third person โคตรน่ากลัวเลย
เอาเลวเอาเลวเอาเลว
มันจะไม่หายวะไอ้ที่ซื้อของเนี่ย
ไฟดับแล้วโว้ย
เอฟอยู่ไหน
เบาเสียงเกมแป๊บแม่งเสียงเกมดังเกินชิบหาย
เคเองอยู่ไหนอะเราอยู่ตรงเทียนไอ้เตาผิง
อยู่ตรงนี้ เอาเลวเอาเลวเฮ้ย
แล้วใน map มีความสว่างไหม
ใน map เหรอมันก็มืดอะเออมันมืดมืดแบบ ผีอะเกมผีอะ
ระหว่างระดับ
มันคงไม่ rainbow หรอก
<laughs> เรมโบ
โอ้เลวเอ้ยมีคนอยู่ด้วยตามคนนี้ไปดีกว่าแล้วมันเปิดไฟฉายไงวะชิบหายละเฮ้ยแล้วมันมุดเตียงได้ด้วยเหรอ <coughs> มุดไงวะ
ไอ้นี่เพิ่งรู้อะไรบ้างเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้โหมุดเตียงแล้ว first person ชิบหาย กูไม่รู้กูมุดเตียงอย่างเดียวเกมนี้มันให้ซ่อนตัวอย่างเดียวเหรอ
ซ่อนนะยกเว้นไอ้ตอนซื้อของอาจจะซื้อพวก ไอ้เนี่ย bandage หรือไม่ก็พวกปืนไปสู้กับผีก็ได้
ได้เหรอ กูอยู่ใต้เตียงกูก้มหน้า
ตูตายเอ้าตัวตาย
กูอยู่ใต้เตียง
เอ้าตัวตาย
และกูก้มหน้า
เค
ครับ
high score ตอนนี้ตูศูนย์ บักเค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 6 ชั่วโมง
แล้วมันเปิด night vision ยังไงอะ ชิบหายใครหัวเราะ เสียงผู้หญิงหัวเราะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ห้องโถง
อาจจะเป็นเสียงหลอนจากเจเจหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันเป็นเสียงเกม
มีบอกไม่รอตายใช่ไหม
ซ่อนหามหาสนุก
มันมีสแกน น่ากลัวเลย แล้วแบบดูคนอื่นเล่นไม่ได้ด้วยนะตอนเนี้ย
เอออยากเห็นคนอื่นเล่นน่ะ แล้วแบบกูอยู่ใต้เตียง
เขาบอกให้หากุญแจปะคีย์
กูไม่หากูไม่หาอะไรทั้งนั้น
เราจะรอเคเคอยู่ที่ทางช้างเผือกนะเค
โอ้โหชิบหาย
เราจะรอเคอยู่ที่ทางช้างเผือกเอง
เสียวหลังมันมีอาเบะอยู่ข้างหลังยังไงไม่รู้
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
นั่นเสียวตูดหรือเปล่า
ชื่อเองไม่หรอ ชื่อเองไม่หรอเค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 เนี่ย
เนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเน่าแล้วเนี่ยแม่งล้อกันจังเลย นายเคเคเป็นนายเก๋เกแล้วกัน
มาแล้ว โอ้เขาบอกถ้าอยากเป็นผีนี่ต้องจ่าย200
โอ้โห ชิบหาย <laughs> มันต้องอย่างนี้มีอย่างนี้ก็ได้แหละ อุ้ยเสียงหัวเราะอีกแล้ว อีกชั่วโมงเดียวจะรอดแล้ว
ใต้เตียงมุดยังไงอะใต้เตียง
กดคิว
ไอเคเราเห็นใครเดินไปตรงเองอะ
ชิบหายแล้ว จริงจังหรือจริงจัง
เคโดนแน่เลยเค
อย่าพูดงี้ดิเย็ดรอด
ก้นบาน
<laughs>
ตึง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 
เรียบร้อยเป็นไงเป็นไง
โห
Survival
โน่เครอดโน่
Survival Victory อ่า
มองไม่เห็นแมปเลยแต่เล่นมาเนี่ย
<laughs> ชิบหาย
เหมือนมานั่ง
เอาละฮะสำหรับเกมนี้นะผมใครอยากเล่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ สำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ See you again next time บ๊ายบายครับ
Tell me where the freaks at.